สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่14แล้วครับ เตรียมความพร้อมครับไปธรรมสัญจรบ้านโคกสีไข่ครับพี่น้อง ญาติธรรมก็ลงมาร่วมกันแล้วครับ รถก็เตรียมพร้อมครับผม นี่คือวัดโพธารามบ้านสังแป้นครับ ตำบลแว้งหรือตำบลดอนเขียงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ญาติธรรมก็ทยอยลงมาแล้วครับเรื่อยๆ เตรียมตัว นี่ก็ประมาณนี้ครับกำลังย่างมาสวัสดีครับญาติธรรม นี่ละ เพิ่นเตรียมตัวสิไปธรรมสัญจรบ้านโคกสีไข่ครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ก็ประมาณนี้ครับ ญาติธรรมลงมาแล้ว ผู้รออยู่ทางบ้านนำทางก็มีครับ ผู้ลงมา อยู่วัดเตรียมพร้อมก็มี ประมาณนี้ครับสวัสดีครับนอนแนะครับ สวัสดีครับ สารวัตรครับ วัดโพธารามเฮาก็ มีเพิ่นละเป็นผู้นำครับผม นี่ก็ ขวัญคนขับรถโชเฟอร์ครับ สวัสดีครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องบ้านเฮา วัดโพธารามเตรียมพร้อมแล้วครับบ้านพี่น้องเตรียมแล้วบ่ครับผม
มีชอบมางามที่มือนี่
สวัสดีครับญาติธรรมทั้งนี้
สวัสดีค่ะ
นี่ประมาณนี้ครับ นี่คือญาติธรรมบ้าน สังแป้นครับเพิ่นส่วนไปเอาบุญพี่น้อง ครับ ประมาณนี้ครับ ครูบาอาจารย์กำลังห่มผ้าอยู่พี่น้องอ้าวญาติธรรมมานี่มาแล้วสวัสดีครับ คุณแม่ประภาครับ
เจียบตัวละเจียบ
สารพันยะดีหลายครับถวายเสียง
เพิ่นเจียบตัวละติเพิ่นเจียบแล้วละติ
เสียบเต็มเช้านี่เพิ่นเตรียมใส่ซองแล้ว หมู่เพิ่นก็ลงมากำลังร่วมตัวครับ
กำลังแต่งตัว
ว่าเอา แต่งตัวก็พอดีละเพิ่นก็สิลงมา อ้าวแม่ใหญ่ซ่อมลงมาแล้วครับ ซ่อมสวนส้มครับ นี่เพิ่นก็เป็นญาติธรรม ไปนำกันตลอดครับ สวดมนต์ ฟังธรรมะ
เอาจ่อๆนี่เอาจ่อๆเอาไปจ่อๆ เต็มหน้า
เอา
มันหนา
จังซี่บ่
ขึ้นนาง
ปู่ว่าไปจ่อๆเนี่ยสาธุเอ้านี่ญาติธรรมครับกำลัง เตรียมความพร้อมครับ
จ้าเมิดล่ะ
เอ้า ผู้ช่วยสกลตัวนั้นแหม หวยเลขสิออก 10
หันมาทางพี่บัดนี้
หันลงไปหาหลวงตาพุ่น
พี่แม่ ป้าเขาหลวงตานี่พี่
เพิ่นว่าหันเบิ่งรถให้แหน่ ซั่นเลขสิออก 10 เพิ่นว่า โอ้ย มันแม่นบ่
ไปหาแม่
ทางใดล่ะครับ นี่คือผู้ช่วยสกลครับ เป็นผู้นำบ้านสังแป้นเฮานี่นะครับ หน้าตา อาศัยเพิ่นละ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เตรียมขึ้นรถแล้วครับ บ้านโคกสีไคครับผม นี่คือว่าเตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อมจะออกเดินทางแล้วพี่น้อง นี่คือวัดโพธาราม นี่คือสิมครับ สิมโบราณ 100 ปีครับ โบสถ์ 100 ปีครับ ไปขึ้นพุ่นบ่ครับ ครับ ครับ ได้เลย ได้เลย แม่ใหญ่ซุมเอ้ย เตรียมพร้อมเด้อครับเด้อ แม่ใหญ่ซุม ครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคน มีความสุข สุขภาพแข็งแรงครับผม ขอสวัสดีครับ